สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เนาะก็ กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องของแผนภาพเวนนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องต่อจากเรื่องของสับเซตนะคะ ซึ่งสับเซตเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ ก่อนที่ครูจะให้หยุด พัก1สัปดาห์เพื่อเคลียร์งานไป นะคะ ครูได้สอนนักเรียนแล้วนะคะ โดยการสอนสด แต่ทีนี้มันก็อาจจะมี บางคนไม่เข้านะคะ ซึ่งเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ลองศึกษาดูตามที่เพื่อนนะคะ ได้ส่ง งานนะคะ ในอัลบั้มในกลุ่มนะคะ แล้วก็ทำงานติดตามให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะ เพราะว่า เรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ย ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ที่สำคัญมากก็คือตัวของนักเรียนเองนะคะ อันนี้สำคัญมาก อย่างน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ ถ้านักเรียนตั้งใจนะคะ เข้าเรียนทุกคาบเนี่ย มันจะได้อะไรไปบ้างแหละ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าเลยนะคะ หรือแบบเข้าคาบหายไป2คาบ ก็คือความรู้มันก็ แทบไม่เหลือเลยนะคะ มันลืมด้วยแล้วมันต้องต่อยอดด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาพูดเรื่องของแผนภาพเวนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอแจ้งตรงนี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ย คือครูไม่ได้อยากหยุดเลยนะคะ แต่ว่าตามนโยบายของโรงเรียนนะคะ ที่ให้นักเรียนเคลียร์งาน อันนี้คือนโยบายโรงเรียนสั่งมา ซึ่งแจ้งทางเพจไปเรียบร้อย ครูก็ไม่รู้จะขัดนโยบาย โรงเรียนได้อย่างไรนะคะ จริงๆครูตั้งใจว่า ครูหยุดให้ไปก่อนแล้วเนาะนะคะ แต่ก็ บังเอิญมีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองหรือบุคลากรด้านนอกนะคะ เขาเห็นแล้ว แล้วเราไปฝ่าฝืนเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะ ดังนั้นก็ ตั้งใจดูวิดีโอนี้ให้ดีเนาะนะคะ แล้วส่วนของวันที่หยุดเนี่ย ขอให้นักเรียนเนี่ยทำงานส่งครูจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ประมาณเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ ไม่เกินกลางเดือนสิงหาเนี่ยจะต้องสอบกลางภาคแล้วนะคะ ซึ่งจะพยายามหาข้อสอบที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้ตรงกับที่สอนมาสอบนักเรียน ดังนั้นนักเรียนต้องช่วยเหลือครูกลับด้วย ก็คือเวลาที่โรงเรียนให้หยุดเนี่ย งานทุกอย่างต้องเคลียร์ให้เสร็จค่ะ ไม่งั้นนักเรียนก็ติดศูนย์อยู่ดี เนาะ ดังนั้นอยากฝากว่าอย่างน้อยอะค่ะ ครูจะช่วยเธอแน่นอน ถ้าเธอส่งงานครบ ทุกงานนะคะ มีจิ้งจกร้องอีกนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เข้าเรื่องนะคะ หลายนาทีเลยต้องชี้แจงก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน ทีนี้ครูจะวันนี้นะคะ จะพูดเรื่องของ แผนภาพเวน นักเรียนแผนภาพเวนนะคะ แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ชื่อเรื่องวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของแผนภาพเวน ภาพเวนนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ การเขียนแผนภาพเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้เรามองเห็นรูปร่างของเซตนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยครูก็เลยมีทั้งหมดนะคะ 4รูปแบบนะคะ มาให้นักเรียนดูนะ แล้วอันนี้ก็คือต้องจดลงสมุดด้วยนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะคะ แผนภาพเวนเนี่ยคือภาษาอังกฤษคือ Venn diagram นะคะ ก็คือ VENN แล้วก็ diagram แกรมแบบนี้นะคะ เอาความรู้ภาษาอังกฤษไปนิดนึงนะ ทีนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้จักต่อมาก็คือเตือนดีกว่านะคะ จริงๆเราได้พูดถึงเอกภพสัมพัทธ์ไปแล้วในคลิปแรกๆเลยนะคะ คนนี้นะคะ อันนี้ขอเขียนแยกให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลบนะ นักเรียนหาที่จดแยกนะคะ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ หรือว่า universe เนาะ ใช้เป็นอักษรตัว U นั่นเองนะคะ U พิมพ์ใหญ่นะ เราก็ใช้ถูกด้วย เอกภพสัมพัทธ์ก็คือเซตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในเรื่องนั้นๆ ขอบเขตนั้นๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้ทวนถึงตัวสัญลักษณ์ก่อนนะคะ แผนภาพแรกนะคะ ที่เราจะให้นักเรียนดูก็คือดูนะ กำหนดให้นะคะ U ก็คือ universe นั่นเอง แทนเอกภพสัมพัทธ์และ AB เป็นสับเซตของ U นะคะ เขาให้เราเนี่ยพิจารณาแผนภาพเวนดังนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ เราวาดอย่างนี้ก่อน เราจะมีวงกลมนะคะ วงกลม 2 วง ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ วงกลม 2 วง นี่สีอะไร สีน้ำเงิน ปึ้งนะคะ ขอย้อนกลับหน่อย เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินนะคะ เรามีวงกลม 2 วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีสี่เหลี่ยมคลุมมันไว้แบบนี้นะคะ แล้วนะคะ เราจะเขียนตัว U ไว้มุมนะคะ มุมด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้นะคะ จะซ้ายขวา จะซ้ายจะขวาจะล่างจะบนได้หมด เขียนอยู่ตรงมุมนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกเขาว่าชื่อเซต ชื่อเซตนะคะ ก็แสดงว่าในแผนภาพเนี้ยรูปร่างแบบนี้เราเรียกว่าแผนภาพเวนนะคะ ก็จะมีเซต A กับเซต B แล้วตัวใหญ่ที่คลุมเอาไว้ก็หมายถึง เนี่ยตัวใหญ่ที่คลุมเอาไว้ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์ก็คือเป็นแบบขอบข่ายในการพูดถึงสมาชิกในแผนภาพนี้นะคะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดมันรูปร่างแบบนี้นะคะแสดงว่าเซต A และเซต B นะคะไม่มีสมาชิกร่วมกัน จำไว้นะถ้าเกิดวงกลมเนี่ยมันรูปร่างแบบนี้นะคะเนี่ยรูปร่างแผนภาพเป็นแบบนี้ก็คือ A กับ B เนี่ยไม่มีสมาชิกร่วมกันหมายถึงไม่มีสมาชิกตัวไหนที่หน้าตาเหมือนกันเลย เนี่ยความหมายคำว่าร่วมกันคือต้องเหมือนกันนะคะดังนั้นเขาบอกไม่มีสมาชิกนะคะก็คือ ไม่มีตัวไหนเหมือนกันนะคะเราเรียกว่า เซตไม่มีส่วนร่วม เซตไม่มีส่วนร่วมนะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะตามนี้นักเรียน นะคะจดเพิ่มเติมไปด้วยครูไม่ได้จะออกภาษาอังกฤษอะไรหรอกแต่ก็ให้มีความรู้นิดหนึ่งนะคะก็คือถ้าไปเจอแผนภาพเวนไอแผนภาพพวกนี้ที่มีวงกลมมีสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเรียกว่าแผนภาพเวนนะคะคือถ้าเราไปเจอลักษณะแบบนี้เราตอบได้เลยว่าอ๋อ A กับ B เนี่ยไม่มีสมาชิก ร่วมกันเลยนะคะ อ่ะต่อมาแบบที่2ลูกแบบที่2นะคะ ก็คือมันแผนภาพมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นักเรียน เอาให้มันกลมหน่อยเนาะเอาให้มันกลม โอเคจะเล็กจะใหญ่จะไม่เท่ากันไม่มีปัญหานะ นะคะ เราก็จัดการอย่าลืมนะคะมีกรอบสี่เหลี่ยมคลุมไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์นะคะแล้วตรงนี้ก็ A ตรงนี้ก็ B นะคะชื่อเซตชื่อเซต ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีตรงนี้นักเรียนเนี่ย มันมีส่วนที่กินกันเข้ามาตรงเนี้ยนะคะเนี่ยแสดงว่ามันมีส่วนที่ซ้ำกันนะคะแบบนี้เราเจอรูปภาพแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเราจะถือว่า เซต A นะคะและ B มีสมาชิก บางส่วน ร่วมกัน นะคะมีสมาชิกบางส่วนร่วมกันนั่นเองเนาะก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเนี่ยตรงนี้ไง ตรงเนี้ยมันทับซ้อนกันอยู่มันเกยกันขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตรงส่วนที่มันทับซ้อนหรือเกยกันเนี่ยมันมีสมาชิกที่หน้าตาเหมือนกันอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปดูแบบที่3นะคะไปดูแบบที่3เป็นแผนภาพ เวนเหมือนเดิมนะคะก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นักเรียน ก็คือจะมีวงนะคะซ้อนกันอยู่ สักครู่นะ จะมีวงซ้อนกันอยู่นะคะครูให้วงข้างในเป็นชื่อ B วงข้างนอกเป็นชื่อ A นะคะ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเราเขียนแบบนี้เนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าอ๋อเซต A นี่คือตัวนี้ข้างนอกก็คือมันใหญ่กว่าเซต B ถูกไหมนั่นก็หมายความให้เราทราบว่าอ๋อสมาชิกที่เป็น B เนี่ยทั้งหมดมันอยู่ข้างใน A อีกทีหนึ่งถูกไหมคะแบบนี้เราจะเรียกว่านะคะ สมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ โอเคนะคะก็คือ B เนี่ยมันเล็กกว่าเห็นไหม B ทุกตัวเลยเนี่ยคือวงของ B ทั้งหมดเนี่ยจะมีเลขกี่ตัวก็แล้วแต่มันอยู่ข้างใน A ค่ะก็แสดงว่าสมาชิกทุกตัวของ B เป็นสมาชิกของ A นะคะ มาดูแบบสุดท้ายนะคะแบบสุดท้ายนะคะมันจะมีรูปร่างแบบนี้นักเรียน จะมีรูปร่างอย่างนี้ ปึ้งนะคะ แล้วก็ มีกรอบสี่เหลี่ยมปึ้ง แล้วก็เขียนอย่างนี้ U แล้วก็ AB นักเรียนบอกอ้าวทำไมเหลือแค่วงเดียวก็คือมันเป็นวงเดียวกันเลยค่ะ มันเป็นวงกลมที่เท่ากันอ่ะพอซ้อนกันปุ๊บเลื่อนมาซ้อนกันปุ๊บมันจะเท่ากันพอดีแบบนี้เราถือว่าสมาชิกทุกตัวของ A กับ B เนี่ยมันเหมือนกัน ก็คือเป็นเซตที่เท่ากันนั่นเองนะคะเป็นเซตที่เท่ากันเหมือนเราเคยตอนที่เรียนมาเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเจอเซตที่เป็น1 2 3นะ สมมุติชื่อ A แต่ B เนี่ยเป็นเซตที่ชื่อว่า3 2 1อย่างเงี้ยค่ะเรารู้ว่าอ๋อเขาเท่ากันนะ2คนนี้ทำไมเท่านะคะก็เพราะว่ามีจำนวนสมาชิก เท่ากันแล้วก็มีหน้าตาสมาชิกที่เหมือนกันนะคะครูเคยแจ้งไปแล้วแต่เวลาที่เราเจอรูปร่างแบบนี้แล้วเราเอามาวาดเป็นแผนภาพเวนนะคะมันจะได้เป็นรูปแบบนี้นั่นเองนะคะก็คือมีวงเดียวเลยเพราะว่าวงเดียวเนี่ยแทนทั้ง A ทั้ง B เนื่องจากเป็นเซตที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเขียนเพิ่มเติมให้นิดนึงว่าสมาชิก ทุกตัวนะคะ ของ เซต A เป็นสมาชิก ของเซต B ค่ะ นะคะหรืออาจพูดได้ว่าเซต A เท่ากับเซต B นั่นเองหรือหนูจะพูดว่าเซต B เท่ากับเซต A ก็ได้นะคะเซตที่เท่ากันเนี่ยเราจะเอาตัวไหนมาขึ้นก่อนก็ได้สลับที่ได้นะจ๊ะอ่ะตรงนี้เนี่ย4แผนภาพเนี้ยควรจำให้ดีนะคะอันนี้เป็นรูปแบบแผนภาพเวนหรือเวนไดอะแกรมที่เราต้องรู้จักนะคะมี4ลักษณะนะคะทบทวนให้ก็คือลักษณะที่1เนี่ย ขอเขียนเป็นเลขแล้วกันนะคะ1 2 3แล้วก็4นะคะลักษณะที่1เนี่ยก็คือมี2วงก็คือมี2เซตนะไม่มีใครมีส่วนเกยกันเลยนะคะต่างคนต่างอยู่อย่างนี้เราถือว่า เซต A กับเซต B เนี่ยไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยหรือไม่มีสมาชิกไหนที่เหมือนกันเลยนะคะ ส่วน รูปที่2นะคะก็คือมันจะมีบางส่วนตรงเนี้ยที่มันซ้อนทับกันเราก็ถ้าเจอแผนภาพแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าอ๋อเซต A กับเซต B เนี่ยเขามีสมาชิกบางส่วนที่ร่วมกันหมายความว่ามีสมาชิกบางตัวค่ะที่รูปร่างมันเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะแล้วก็ หัวข้อที่3สมาชิกทุกตัวของเซต B นะคะเป็นของเซต A เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่า B เนี่ยมันจิ๋วกว่า A เห็นไหมมันอยู่ใน A อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะมีวงเดียวเลยแล้วเขียน AB ก็แสดงว่าเซต A กับเซต B เนี่ยเป็นเซตที่เท่ากันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆนำตัวเลขนะคะมาหยอดลงในแผนภาพเวนนี่แหละซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเดี๋ยววันนี้ครูขอสัก2ตัวอย่างแล้วกันนะคะสัก2ตัวอย่างก่อน อ่ะมาดูตัวอย่างที่1นะคะตัวอย่างที่1กำหนดให้ เดี๋ยวนักเรียนจะรู้สึกชื่นชอบเรื่องนี้เพราะว่าการวาดแผนภาพเวนเนี่ยมันง่ายกว่าการหาสับเซตเป็นไหนๆนะคะ เซต A นะคะเท่ากับ1 2 3แล้วก็4นะคะส่วนเซต B เท่ากับนะคะ3 4 5แล้วก็6นะคะ เขาบอกว่าคำสั่งนะจงเขียน แผนภาพ เวน แสดงเซต ทั้งสอง นะคะอันนี้คือโจทย์นะ ทีนี้เดี๋ยวขอไฮไลท์ให้ว่านี่คือตัวอย่างที่1นะ เรามาดูวิธีทำนะคะวิธีทำของเราก็คือพอพูดถึง นักเรียนดูตรงที่ครูไฮไลท์แล้วกันพอพูดถึงเรื่องของแผนภาพเวนเนี่ยเราต้องนึกถึงอะไรนึกถึงวงกลมนึกถึงสี่เหลี่ยมนะคะแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าต้องเขียน U ทุกครั้งเพื่อแสดงให้รู้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะที่อยู่ภายใต้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมดนะคะอย่าลืม ทีนี้หน้าที่เราก็คือเราต้องมามองก่อนนะคะว่า A กับ B เนี่ยมีใครที่ซ้ำกันบ้างนักเรียนดูนะ A มี1 B มีไหมไม่มีนะคะ A มี 2 B มีไหมไม่มี A มี 3 B มี 3 A มี 4 B มี 4 แสดงว่าตัวที่ซ้ำกันเนี่ยก็คือเลข 3 กับเลข 4 ถูกไหมคะ เราก็เขียนให้ครูนิดหนึ่งว่า จากสิ่งที่กำหนดให้ เซต A และเซต B นะคะ มีสมาชิก ร่วมกันคือ 3 และ 4 ถูกไหมเพราะเราพิจารณามาแล้วว่ามันมีแค่ 3 กับ 4 นะที่ซ้ำนอกนั้นไม่ซ้ำนะคะ ทีนี้แสดงว่ามันมีสมาชิกบางตัวเท่านั้นที่เหมือนกันนะคะบางตัวคือแบบไหนล่ะนะคะเราก็มาดูซิแบบ 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 นะคะซึ่งถ้ามีแค่บางตัวหรือบางส่วนเนี่ยก็คือแบบที่ 2 ดังนั้นเราวาดไปก่อนเลยค่ะวงกลม 2 วงซ้อนกันเกยกันแค่บางส่วนเกยกันแค่บางส่วนนะคะ อ่ะลองดูครูก็วาดเลยปึ้ง ปึ้งนะคะวงกลม2วงจะเท่าไม่เท่าก็ไม่เป็นไรให้มีส่วนที่เกยนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกรอบสี่เหลี่ยมด้วยจ้ะ นะคะแล้วเขียนเลย U ทันที ใส่ชื่อเซตเลย AB นะคะใส่ให้เขาบางคนบอกว่าครูหนูอยากจะเขียน AB อยู่ข้างล่างได้ไหมได้เชิญเลยเชิญเลยนะคะแล้วแต่ความถนัดในการเขียนแล้วกันเนาะทีนี้เวลาที่จะเอาตัวเลขมาหยอดในแผนภาพเวนทำยังไงนะคะไอตัวที่เราเขียนไว้เมื่อกี้ว่า3กับ4มันมีร่วมกันทั้ง A ทั้ง B เนี่ยให้หนูเอามาใส่ก่อนตรงกลางนะคะก็เขียนไปเลย3กับ4แบบนี้ นะคะเขียนไปเลยตรงกลางเพราะว่าเป็นส่วนที่มีร่วมกันซึ่งส่วนที่ร่วมกันก็คือส่วนที่แผนภาพวงกลมมันซ้อนทับกันอยู่นะคะ อ้าวเสร็จแล้วเลขตัวอื่นนะทำยังไงทีนี้หนูดูตามมือครูนะคะว่าเซต A เนี่ยมันคือวงนี้ทั้งวง ถูกไหมเซต A ดังนั้นในเซต A เนี่ยต้องมีสมาชิกให้ครบ4ตัวก็คือ 1 2 3 4 ซึ่งตอนนี้ในวงของ A มีแค่เลข3กับเลข4ก็ขาดเลข1กับเลขอะไรคะเลข1กับเลข2นะหนูก็ต้องเอาเลข1กับเลข2เนี่ยไปใส่ ซึ่งจะมาใส่ตรงเนี้ยไม่ได้นะคะเพราะตรงเนี้ยเฉพาะส่วนที่มันซ้ำกับ B นะ หนูก็เอา1 2มาใส่ในวงของ A ที่ว่างๆนะคะอ่ะสมมติครูเอา1ใส่ตรงนี้2ใส่ตรงนี้ก็ได้ นักเรียนไม่ต้องมาซีเรียสว่าต้องเรียงอะไรขนาดนั้นนะคะให้มันมีสมาชิกเนี่ยอยู่ ให้ครบแล้วกันเพราะเซต A เนี่ยเขาบอกต้องมี4ตัวคือ1 2 3 4อ่ะเราครบก็จบไปเซต A จัดการครบทีนี้มาดู B บ้าง B มี3 4 5 6นี่ B คือวงนี้ทั้งวงนะคะซึ่งวงนี้มี3 4ไปแล้วขาด5 6นะคะหนูก็ต้องเอา5กับ6มาใส่พื้นที่ว่างๆ ตรงนี้ โอเคนะ แค่นั้นเองนะคะ เราก็ได้แผนภาพเวน ที่มีสมาชิกตามที่โจทย์กำหนดให้แล้วค่ะแค่นี้เลย ไม่ยากนะคะไม่ยากนะคะเนาะดังนั้นเดี๋ยวเรา ลองดูอีกสักตัวอย่างไหมนะคะดูอีกสักตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะอีกสักตัวอย่างอีกสักตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่2นักเรียนอ่ะ ตัวอย่างที่2นะคะก็คือ เดี๋ยวนะ เขากำหนดอันนี้เขากำหนดแผนภาพมาให้นะคะ กำหนดแผนภาพ ดังนี้ อ่ะแผนภาพนี้เขากำหนดมาให้เป็นรูปร่างอย่างนี้นักเรียนอันนี้คือโจทย์กำหนดให้เลยนะ โจทย์กำหนดให้มาแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวเลขมาให้แล้วค่ะ ครูขออนุญาตนะคะเปลี่ยนตัวเลขนะคะเป็นสีแดงไปเลย นะคะแจ่ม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 นะจ๊ะ อ่ะเขาก็มีตรงนี้มีเลข3มีตัว C มีตัว4มีเลข4นะคะอันนี้2 5 7อันนี้1 A D แล้วก็6นะคะข้างนอกวงมี8มี B แล้วก็มี X เนี่ยคือสมาชิกทั้งหมดของเขานะคะเดี๋ยวดูนะว่าโจทย์ต้องการถามอะไรนะคะโจทย์ถามคำถามทั้งหมด3คำถาม นะคะเขาบอกว่าจงหา จำนวนสมาชิก ในเซต A นะคะอันนี้ข้อที่1ย่อย นะคะข้อที่2ย่อยก็คือจำนวนสมาชิก ที่อยู่ ทั้งในเซต A และเซต B ค่ะ นะ เดี๋ยวค่อยดู ข้อที่3นะคะเพราะว่าจะได้มีพื้นที่ในการตอบเนาะ นักเรียนดูตามนะคะข้อที่1เขาบอกว่าจำนวนสมาชิกในเซต A พอพูดคำว่าเซต A ปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็ต้องเอามือเนี่ยวงตามแล้วนี่เซต A ก็คือวงของ A ตรงนี้ทั้งหมด มีเลขอะไรบ้างตอบไปค่ะ แค่นั้นเลยนะคะเวลาตอบนะคะนักเรียนก็เขียนให้ครูหน่อยว่า เซต A เขียนตอบอย่างเงี้ยนะคะ สมาชิกเขาอยากรู้สมาชิกนี่ก็ใส่ให้เขาดูนะคะอย่าลืมปิดกานะ มีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่ครูวงตรงนี้นะคะเรียงเลขก็ดีค่ะ ก็มี2 <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง มี2มี3มี4มี5มี7แล้วก็มีตัว4 ย้ำอีกรอบนะคะ คือวงนี้สมาชิกของ A ทั้งหมดคือวงนี้ เลขอื่นไม่เกี่ยวนะคะ เอาเสร็จแล้วนะคะ มาข้อที่2ว่างจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B คำว่าอยู่ทั้งในเซต A หรือเซต B และขอโทษอยู่ทั้งในเซต A และเซต B หมายถึงนี่ไง ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่มันทับซ้อนกันนะคะ หนูวงเล็บไว้เลยว่า ส่วนที่เกยกัน หรือใครจะเขียนว่าทับซ้อนกันก็ได้นะคะ ทีนี้ส่วนที่มันเกยกันเนี่ย ตรงเนี้ยมีเลขอะไรบ้าง เราก็ตอบลงไปค่ะ ก็มีเลขอะไรลูก 2 นะคะ เลข 5 แล้วก็เลข 7 นะคะ เราก็เขียนนิดนึงว่าทวนโจทย์นิดนึงเนาะ นะคะ สมาชิก เขาถามจำนวนนะคะ เราก็ตอบว่าจำนวนสมาชิก ที่อยู่ทั้งในเซต A และ B เซต B นะคะ มี 3 ถูกไหมคะ ตัว 3 ตัวถ้าเขาถามว่ามีอะไรบ้างก็คือ 2 5 7 นะคะ แต่อันนี้เขาถามถึงจำนวนสมาชิกนะคะ ต้องตอบว่ามีกี่ตัวนั่นเอง มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่3นะคะ เขาบอกว่า เขาถามสมาชิก ที่ไม่อยู่ ในเซต A และไม่อยู่ ในเซต B ค่ะ เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยสมาชิกอะไรบ้างอะที่ไม่ได้อยู่ในเซต A และเซต B นะคะ เรามาดูวิธีการตอบ สมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในเซต A กับเซต B ก็คือไม่ได้อยู่ในวงกลม ไม่ใช่พวกนี้ ไม่ใช่ที่ครูแรงเงานี่นะ ที่ครูแรงเงาเนี่ยคือทั้ง A ทั้ง B คือ A B เนี่ยคือในวง แต่ถ้าไม่อยู่ทั้ง A ทั้ง B เนี่ยคือนอกวง นอกวงก็มีเลข 8 มีตัว B แล้วก็มีตัว X ดังนั้นนะคะ หนูก็ตอบไปเลยว่า สมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในเซต A และเซต B นะคะ ก็คือ มีตัว X ตัว B แล้วก็เลข 8 หรือจะเอา 8bx จะเอา b 8x แล้วแต่หนูก็สลับได้นะคะ แล้วแต่เรามองนะคะ เนี่ยแค่นี้ ลักษณะข้อสอบก็จะเป็นประมาณนี้แหละนักเรียนนะคะ มีทั้งวาดแผนภาพเวนนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีแผนภาพเวนให้แล้วมาตอบคำถามนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ ก็คือรูปร่างอย่างเนี้ยที่มีวงกลมมีสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าแผนภาพเวนนะคะ ตัว U เนี่ยคือคำว่าเอกภพสัมพัทธ์หรือภาษาอังกฤษว่า universe universe หรือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเรานึกถึงจักรวาลนี่คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมมันใหญ่มากๆแล้วทีนี้มันก็เหมือนกันค่ะ ดังนั้น universe เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ครอบคลุมสิ่งที่เราสนใจในโจทย์ข้อนั้นนะคะ ดังนั้นทั้งหมดเลขทุกตัว หรือตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ภายใต้เครื่องหมาย สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ย คือเอกภพสัมพัทธ์หมดเลย นะคะดังนั้นถ้าเขาถามว่าเอกภพสัมพัทธ์ข้อนี้เป็นอะไรก็คือเนี่ย 3 C 4 2 5 7 1 D A 6 8 B X ทุกตัวเลยค่ะทั้งอยู่ในวงทั้งอยู่นอกวงนะคะเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะแผนภาพเวนมีทั้งหมด4แบบนี้นักเรียนควรดูให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะว่าเซตที่ไม่มีส่วนร่วมเนี่ยเขียนแบบนี้นะ เซตที่มีบางส่วนร่วมกันเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็สมาชิกทุกตัวของ B เป็นสมาชิกของเซต A เนี่ยค่ะเขียนแบบนี้หรือถ้าเขียนในทางคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนเพิ่มเติมไปนิดนึงว่า B เป็นสับเซตของ A นั่นเองนะคะถ้ารูปร่างแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีวงกลมวงเดียวนะคะแบบนี้ก็ถือว่าสมาชิกทุกตัวเนี่ยค่ะ ของ A กับ B เนี่ยมันเหมือนกันก็คือเซต A เท่ากับเซต B นั่นเองนะคะแล้วก็พิจารณาตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะตั้งใจเรียนเพราะว่า เดี๋ยวคือนักเรียนต้องรีบอ่านทวนแล้วล่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทั้งสอบเก็บคะแนนทั้งสอบ มิดเทอมซึ่งข้อสอบมันจะวนอยู่แค่เรื่องสุดท้ายที่ครูสอนแล้วกันถ้าเรื่องสุดท้ายครูหยุดตรงไหนก็คือข้อสอบออกถึงเรื่องนั้นแหละนะคะตอนนี้หนูก็ตั้งใจอ่านทวนมาก่อนเพราะเดี๋ยวต้องมีสอบเก็บคะแนนรอบที่1แน่นอนนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีว่าจะสอบเก็บคะแนนเรื่องอะไรแต่ในช่วงที่โรงเรียนให้พักการเรียนการสอนเนี่ยเขาแจ้งแล้วนะว่าให้เคลียร์งานแล้วให้อ่านหนังสือเตรียมสอบดังนั้นถ้าใครมีเวลากลับมาย้อนดูคลิปทุกคลิปหรือเฉพาะคลิปที่ สงสัยงงนะคะแล้วก็จดในสมุดให้เรียบร้อยงานอะไรที่ค้างค้างก็ทำส่งครูซะนะคะทำทุกอย่างให้เป็นปัจจุบันแล้วก็ จะดีเองนะคะเราช่วยเหลือกันในยุคสถานการณ์แบบนี้แต่อย่างเดียวที่ต้องการก็คือนักเรียนต้องตั้งใจจริงๆในการเรียนนะลูกช่วยเหลือกันนะคะไม่ใช่ว่าครูอัดคลิปให้ครูสอนให้สุดท้ายไม่มีใครดูลอกอย่างเดียวจดอย่างเดียวนะคะอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะนะคะฝากไว้ให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะตามวิธีการแล้วก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะเพราะช่วงนี้สระบุรีระบาดหนักมากนะคะขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะสวัสดี